ผมไม่ใช่ฮิปสเตอร์ ผมเป็นฮิปสตู้ เนี่ย IQZ Series ปะเดี๋ยวเราไปถ่ายแมวกัน แมวกันก็มันแก้วไง ต้องเลี้ยงตะบองเพชร บอนไซสไตล์ฮิปสตู้ต้องเป็นแบบนี้ ผมหลงใหลชีวิต slow life ต้องถ่ายท้องฟ้า ผมชอบถ่ายจักรยาน ตั้งใจถ่ายจักรยาน เซลฟี่แบบฮิปสตู้ smart เต็มที่แบบฮิปสตู้ i-mobile สนุกกับชีวิต smart